จี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต ST Video
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกม้วนแหละกับเรา ST Video แห่งนี้ ที่ไหนมี ST ที่นี่ก็มีสีหนุ่ม
เหรอ
ที่ไหนไม่มีสีหนุ่ม ST จะไม่อยู่ที่นั่น
เฮ้ยเฮ้ยไอคนนี้
อีก ทำไมเรื่อยคนนั้น
เอาไม้แบ่งเพื่อนบ้างดิ
มึงมันไม่เอามาจากบ้านเหรอ
ไม่เอามาจากบ้านไม่เอามาจากบ้าน
มึงต้อง
กูจะมายืมเพื่อนน่ะ
ยืมเพื่อนยืมกันไม่ได้ยืมแล้วยืมมึงจะให้กูเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวกูพูดแป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็ให้มึง
เอาไปหนึ่งอัน จะรับของจากผู้ใหญ่มึงทำไงก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยภาษาอะไรมึงอ่ะ มึงจะมาหลอกกูจิ้งเหลนนะเนี่ยชัดๆเลย อยู่ในป่า แต่ดีหน่อยจับมาอยู่ในเมือง
จับอะไรมา
ฮะ
จิ้งเหลน
ไหนจิ้งเหลน นี่ไงจิ้งเหลนจะบ้าแล้วเขาหล่อ
รอ
ไอ้ห่านี่คนตาต่ำ
ตาต่ำ
เห็นไอ้ห่านี่เพื่อนกูหาว่าเป็นจิ้งหลงจิ้งเหลน
จิ้งเหลน
โธ่เขาหล่อแบบเลื่อมๆเว้ย
เออจิ้งเหลน
เห็นปะ เห็นไหม
โอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหนี่คลั่งไคล้ทีมอาร์เจนตินามาก โอ้ขนาดนุ่งกางเกงในอย่างนี้โอ้ยแต่งตัวหล่อๆอย่างนี้วันนี้อยากจะฟังเพลง
เพลง
อยากจะฟังของใคร
ตะกี้ลงไปข้างล่างไปเจอแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวพอดีแม่ค้าลูกชิ้นเขาขอเพลงมา
อ่าฮะ
อะอะไรนะ
เขาขายร่วมกัน
อ๋อขายรวมกัน
ก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นปนกันไงเลยพอดีฉันขับสามล้อฉันก็อยากจะฟัง
ไอ้นี่เลอะเทอะว่ะ
ไม่เลอะเทอะคนไปเยี่ยวมาใหม่ๆเนี่ยเลอะแน่
เขามีกระดาษ
รู้ไปหมดไอ้เหี้ย
อ้าวรู้เลย
เขาไม่ได้เรียกไปเยี่ยว
เขา
ผู้หญิงเวลาจะไปฉี่อย่าไปพูดว่าไปเยี่ยวมันน่าเกลียด
แล้วเขาเรียกอะไร
พาน้องไปร้องไห้
แล้วถ้าเกิดผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายก็ต้องพูดเพราะๆ
ว่าไง
พาไอ้ใบไปบีบคอ
แล้วถ้าเกิดกระเทยอ่ะ
ฮะ
พา
กระเทย
พาดากไปหาวมั้ง
ดากไปหาว
ไอ้สัตว์มีฟ้าด่าไปหา
ผู้หญิงสมัยเนี้ยนะสมัยก่อนเขาจะให้ดูหน้าผาก
หน้าผาก
ใช่ไหมอ่ะคนโบราณก็ให้ดูหน้าผากผู้หญิงอ่ะแต่สมัยนี้ดูหน้าผากไม่ได้แล้วบางทีมันหลอกตา
ใช่ นะ แล้วจะไปดูตรงไหน
ดูตอนเข้าห้องน้ำ
อ๋อไปดูยังไง
ดูตอนเขาหยิบทิชชู่เยอะหรือไม่เยอะ
ไอ้สัตว์เอ้ยบางคนสกปรกมากสกปรกน้อย
ใช่
ทำไมไปเจอแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเขาว่ายังไงสามล้อตุ๊กๆคุยกันอะไรหรือ
เขาบอกพอดีคนขับแทรกเตอร์อยากจะฟังเพลง
ยิ่งคุยกับไอ้เหี้ยนี่ยิ่งเลอะ
คุยก็ยิ่งงงเว้ย
ไม่รู้ล่ะ
จะฟังเพลงของใครบอกมาเลย
คืออยากจะฟังแบบนี้แบบเขาบอกว่าชอบฝันดีฝันเด่นแต่เขาขอยอดรักมา
ยังไงวะ
สรุปแล้วคนขอติ้งต้องหรือว่ามึง
ไม่รู้เหมือนกันโดนหมาบ้ากัด
มา มันนั่นแหละโดนหมาบ้ากัด เอายอดรักยอดยักษ์เยอะยอดยักษ์
ยอดหลักยอดหลักยอดหลัก
ยอดรัก
อยู่แล้ว
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยป่านนี้คงคอยเงาง้อยหอยแห่งแล้วนะ
ป่านนี้คงคอยเงาง้อยใจลอยคอยหา
พี่ไม่เข้าใจเอารางวัลเหรอฮะ
มึงจะเดินทำไมเนี่ย
อย่าไปทำพี่เขา
มึงจะเดินทำไม
ไปทำพี่เขาทำไม
เขาจะกลับบ้านเขา
แล้วมึงไม่ดูกูให้จบก่อนแล้วมึงจะรีบกลับไป
ไปจะไปทำพี่เขา
จะกลับบ้านเหรออ้วน
โอ้
ไอ้ห่ามึงก็ไปแกล้งเด็ก
โหดีนะว่ามันใส่หมวกกันน่ะ
ดีนะ
ลูกคนเล็กพี่หนุ่มเขา
ตอนนี้ลูกคนเล็กแล้วไอ้นี่ก็ ไม่ยืนให้เขาเขกอยู่ได้เนี่ยเวรกรรมแท้ๆแล้วทำไมไอ้คนนี้ไม่เขกมันบ้างอะเนี่ย
เวรกรรมจริง อย่า
ถ้าออกช้าอีกหน่อยเหมือนสังทองนะมึงเนี่ย
แก้มเขายุ้ยป่ะ
แค่มันก็ยุยมันไม่ใช่อย่างนั้นฉันขอยอดรักอ่ะ
ล่องเรือมาหารัก สักคน
ดิวดิวดิวดิดิดิ
รวยหรือจนให้ใจรักแน
เอ่๊หลบหาพ่อเลย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามาอีก <laughs> ใจหาย
บอกว่ายอดรัก
ยอดรัก
อยู่แล้ว
เป็นแผล ในกาย
ไอ้ตอแหลมึงไม่ได้เป็นแผลในกายมึงเป็นแผลที่ปลาย
เฮ้ยเอาผงวิเศษโรยโรยแห้ง
อ๋อรู้มาก
ยอดรัก
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
อยากตายมากเหรอ
โอ้โห
อยากตายมากเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
เพลงดังแม่งไม่รู้จักร้อง
ลังสิตไปทางไหนเนี่ย
ก็อยู่ที่นี่แหละ
หูอยู่ไม่หู
ยอดรัก
หูหัวกูนี่ไอ้ควาย
ลองจะรัก
ยอดรักยอดรัก
ยอดรักยอดรัก
ยังไม่ได้ร้องเลย
ยอดรักยอดรัก
ทางเส้นนี้ไม่อยากจะเดิน
มึงจะไปเดินทำไม
โอ้โหไอ้ชิบหายนี่มันเจาะกูอย่างเดียวเลยนี่หว่าเนี่ย
ยอดรัก ยอดรัก
กับนี่แหละเพลงที่ร้องนี่ยอดรักทุกเพลงเลย
จะบ้าแล้วยอดรักเขาไม่ได้ร้องงี้
แล้วเขาร้องไงอ่ะ
ยอดรักอยู่ไหน รงไพรเดินเดี่ยวเที่ยวหา
หาจอ แขก
ตีแบบประสานใจ
ใจประสานใจตีเรื่องอะไร
โอ้ไอหน้าสว่าง
สว่างยังไง
ไอหน้ามืด <laughs> เวนแท้ๆเลยนี่มันไม่ใช่เพลงยอดรัก เพลงของไพวันลูกเพชรกูเคยฟัง
แล้วฉันคือต้นว่ายังไง
ยอดรักอยู่ไหน
ไม่ได้ไป
เหรอ บวม
สัตว์เวลาเฟี้ยงไม่หลบ เวลาหลบแล้วเสือกไม่เฟี้ยง
มันยังไงเขามือ
อ้าวให้แก้ตัวสายัน
สายยัน ใจหัวเราะหรือว่าร้องไห้ ก็ไม่ต่างกัน
เอ๊ะบอกให้ร้องสายันเข้าใจไหมทำไมมึงเป็นอย่างนี้วะ
สายยันนะสายยันอัดโอ้ย
สายันนะ
สายยัน
ทำไมพ่อตายแล้วใส่เสื้อดำก็นักหนาเออไอ้จิ๊บไอ้ ยอดรักก็ร้องไม่ได้
อย่าให้สัตว์ เดี๋ยวแม่งเข้ามาอีกเป็นเรื่อง
ไอ้สัตว์แม่งกวนส้นตีนดูแม่งนั่น
มึงเอาอะไรเนี่ยเอาอะไรสายันใช่ไหม ไก่แจ้
ไอไหนสา
ไม่เป็นอะไร
สายันน่ะ
สุดคลองบางกอก
สายัน
สายยันมันร้องเมื่อไหร่ไอ้สัตว์เอ้ย
คนละเพลงกัน
จัดเลย
กวนส้นตีนจริงเลย
เดี๋ยวรักชีวิตต้องคิดใส่ปลอก
อ้าว สัตว์หัวไม่ใช่กระเจียว
สายันนะ
สายยัน
อยู่แล้ว
สายเอ้ย
เอ้ยไหนสายันน่ะ
หนึ่งปีให้หลังฉันยังจำได้
เฮ้ยสายัน
เอ๊ะไอเวนนี่เมียผัดเฮียให้แดกหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่มีอีกแล้วคนชื่อไอ้แทบ
นี่
เล็กเดี๋ยวจะหาเพื่อนมาร้องให้ มึงก็ร้องไปสิสายันนะ
กูไม่รู้จะร้องเพลงเฮียอะไรแล้ว
มึงอะสายัน
กูร้องกันนี่แหละสายยันเนี่ยทุกเพลงเลยเนี่ยมีไอสัตว์นั่นแหละไม่ใช่มะกอกน้อยมาจากไหน
จะ
ไอ้จังไรสายยันพ่อร้องครับสุดคอมะกอกน้อย
เขาเอามาอัดใหม่แล้ว
ไอ้หน้าเฮียทำให้เพื่อนเดือดร้อน
โอ้สายันนะสายันนะ
กันร้องไปหมดแล้ว
จะบ้าเหรอ สายันก็ไม่ได้ร้องอย่างนี้
นี่อีนี่อารมณ์มันเปลี่ยนง่ายเลย
อะไรเลยอีดัก สายันก็ไม่ได้ร้องอย่างนี้นะ
นี่เก็บตูดด้วยขี้ครับมึง
ขี้มาแล้วกินมะขามขี้แตกเลย
สายยันเขาก็ร้องแบบนี้แหละ
สายันเขาไม่ร้องแบบนี้นี่สายันต้องร้องอย่างนี้
ร้องยังไง
สายัน
ตะวั
ตะวัน
น
ลอนอ่อนแสง
ลอนอ่อนแสง
อ๋อไปเลย
ดังพระจังเลย
นี่มันเพลงของแสงสุรีรุ่งโรจน์จำได้
อ่ะและฉันขึ้นต้นไว้ยังไง
สะเบอ
โธ่โง่และอยากจะมีเมียควาย
ไม่รู้จักคุณค่าของควาย
ยังไงเหรอ
อ๋อไม่ต้องลงทุนถ้ามึงไปจีบผู้หญิงมึงต้องลงทุนพามาเดินห้างพามาซื้อของ
ใช่
ลงทุนเยอะ ควายนี่แน่นอน
ยังไง
หญ้าฟ่อนเดียวอึ๊บได้เป็นเดือน
โอ้
แล้วมันไม่ไปคุยให้ตัวอื่นฟังด้วยว่าของเราเล็ก
ใช่ บางทีมาเดินเที่ยวห้างเมอรี่คิงเวลามาเจอมันก็ไม่ทักเรา
ใช่
ควาย
ควายบ้านพ่อของเที่ยวห้างสรรพสินค้าเหรอ
ลืมคิดไป
นั่นมันเมียมึงชื่ออีควาย ชิบหาย อ่ะให้แก้ตัวทูลกันละกัน
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง
อีกแล้วอ่ะทูลน่ะทูลน่ะ
ก่อน
มาสิ
คืนหนึ่งฉันนอนสะท้อนดวงใจ
ทูล ทูลแล้วทูลทูล
ต่างวิงวอนอ้อนรักพลอพลำ รักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้ง
ทูนอ่ะทูนอ่ะทูนทูนทูนอ่ะทูนอ่ะ ทูน ทูน
โอ้โห
ไม่ได้ร้องแขก
แม่งเอาแบบหาเหลี่ยมตบไม่เจอเลยไอ้เหี้ย
ร้องเพลงร้องเพลง
ทุนยอม
ทูนทูนทูน
ทุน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 
สุดของบางกอก
ไอ้สัตว์นี่ก็สุดของอย่างเดียวทูน
ทูน
บอกให้ร้องทูน
คือ
ไอ้สัตว์ไม่ใช่มาเตะตะกร้อ ทูน
โอ
แม่งเดี๋ยว้
เวียงพิงแห่งแดนสวรรค์ สวยกว่า สายฟ้า
เอ๊ะบอกว่าทูนน่ะทูนน่ะร้องได้ไหม
ที่พันระนาเปียเป
คืนหนึ่งนั้นเป็นคืนสวรรค์สว่
ย
มึงจะมาสว่างไหนล่ะทูนน่ะ
าง โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ต่างวิงวอน
มึงจะมาต่างทำไมทูนน่ะทูนน่ะ
โปรดเถิด
โปรด
คุณพี่ครับเขาขอทูลนะฮะ เขาขอทูลเลยนะฮะ
ผมเจ็บไปหมดแล้วนะฮะ
ครับผมก็ระบมแทนคุณไปหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ
แหมเพลงทูลแค่นี้ทำมาหาแดกอะไรได้ผม
เดี๋ยวพี่ฟังนะฟัง
อือฮึ
คืนหนึ่งฉันนอนฮะ
ผิดอีกผิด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 เดี๋ยวมัน
ทูนทูน
ฟังเขาหน้าตัวเอง
มันต้องได้อย่างนี้
ยัง
ชอบ ทูนไอ้ห่านี่ตัวมันใหญ่ทำไมมันตีดังไปหมด นี่
ไม่รู้ว่าปักละ500ก็แล้วกัน
แม่
โอ้โห
ปักละ500
ปักละ500
เอาปักเดียวไปเลย
อย่างนั้น อันนี้ไม่ดังปักดังตึบ
หายกันโอ้
อ่ะทูนทูนทูน
คืนหนึ่งฉันนอนสะท้อนดวงใจ
นี่ดูเขา
เห็นน้ำตาเทียนหยดไหล
จะมาไหลไหนอะทูนอะ
ย้อย
ย้อยไหนอะ ทูนอะ
ครับฉันนั่งตกปลา
ไม่เกี่ยว ทูน
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง
เอ๊ะบอกว่าร้องทูน
เดี้ยงเลย
คุณครับที่ผมร้องอยู่เนี่ยทูลทองใจนะฮะ
อ่ะ
จะบ้าเหรอเขาให้ร้องทูลฮิรัญยทรัพย์
แล้วมันดังเพลงอะไรวะเนี่ย
มองเลมองเลมองเล
มันยังอยู่อีกเหรอ
มองเลมองเลมองเลยะ
ยังอยู่เหรอ
มองเลมองเลมองเลยะมองเลมองเลมองเลยะ
ฮานากา โอ้ทำไมมากันเยอะจัง
มันมีอะไรในใจกับมึงหรือเปล่า
พยายามรวมๆกันตากล้องบอกกูจับไม่ถูกแล้ว หลุดกันไปหมด
เอาแก้ตัวตู้
ตู้ เขาได้เลย เขาได้เลย เอาได้เลย
ตู้
สาวบางโพแล้วก็จริงๆสาวบางโพแล้วก็จริงๆ
ตู้
ติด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 ชึงติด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 ชึง ถึงไปไหนแล้วพี่วิภาวดีรถติดชิบหายไม่รู้แล้วจะกลับยังไงตอนนี้ติดชิบหายเลยวิภาวดี
มันหลายขนาดจังวะ
ตู้
โอ้ยนี่กระตู้ดิเลกอมาตยกุลทั้งนั้นเลย
จะบ้าละเขาจะให้ตัวเองนะเป็นตู้โทรศัพท์
อ้าว ดูมันเล่นกันทีวะเนี่ย ถ้ามึงเป็นตู้โทรศัพท์แล้วพวกกูเนี่ย
แกเป็นตู้โทรศัพท์
แล้วพวกมึงจะโทรกันยังไง
ไม่เห็นยากหูคือที่กดหมายเลข
นั่น
ปากคือที่หยอดเหรียญ เข้าห้องน้ำไม่มีกระดาษด้วย
สมน้ำหน้า
กระป๋องใบนี้คือที่คืนเหรียญแค่นี้ก็เป็นตู้โทรศัพท์
เพิ่งซื้อใหม่เลยเนี่ย
ลงทุนไหม
ซื้อที่ไม่ได้ซื้อยืมเข้ามาก่อนเดี๋ยวไปคืน
เหรอ ลองโทร
เป็นตู้โทรศัพท์
สมมติว่านี่คือตู้โทรศัพท์สาธารณะ
ใช่
พบกับผู้ใช้บริการท่านแรก
ทันสมัยซะมั่งไอ้เหี้ยของกูรุ่นกดแล้ว รุ่นตัวเลขแล้ว
ขอโทษรุ่นกด
เบอร์บ้านพ่อ10 กว่าตัวเลยเหรอ
กี่ตัว
7 ตัวก็ถึงแล้ว
ตุ๊ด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  ไม่ว่างแฮะ ตุ๊ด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 ไม่ว่าง คุยอะไรกันนักหนาเมื่อไหร่มันจะวางสาย ตุ๊ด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  ตุ๊ด ตุ๊ด ไม่ว่าง อ๋ออมเหรอ อม
ดังตับ
งุก2 บาทยังอม ตุ๊ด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 โอ้โห ติดเร็วจังแฮะ ฮัลโหล คุณแม่เหรอฮะ ขอสายตุ๊ดหน่อยสิ ฮัลโหลตุ๊ดเหรอ ตุ๊ดนี่เมื่อคืนตัวเองทำไมไม่มานะฮะเขารอตัวเองตั้งนานแน่ ตุ๊ดเอางี้ละกันนะวันนี้มาที่ห้างเนี่ยเมอรี่คิงเนี่ยรังสิตเนี่ยนะขึ้นมาชั้น 5นะเรากำลังอัด น่าอัดจริงๆผู้ชายที่นี่ <laughs> มานะตุ๊ดนะเขารอตัวเองอยู่ที่นี่นะ ตุ๊ด ตุ๊ดเขาคิดถึงตัวเองมากมากเลยนะตุ๊ดนะ โอ้ยตุ๊ด
ตุ๊ดมาหรือยัง
ยังไม่มา
ล่อตู้ก็ไม่เฮีย หายแย่ตูดแย่ก้นอยู่เนี่ย
พบกับผู้ใช้บริการท่านต่อไป
ตุ๊ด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  ฮะ ว้ายแบบ
แล้วปลายสายจะฟังรู้เรื่องไหมไอ้เฮีย โอ้โห
พบกับผู้ใช้บริการท่านต่อ
ไอ้สัตว์ตู้ก็เป็นนะมึง
เฮ้ย เมา กินเหล้าก็ต้องเมาใช่ปะ
ครับผม
กินได้เชื่อมาโอ้โหกินก็หนักน่วง นั่งกินกันตั้งแต่บ่ายโมง
โอ้โห
ยันบ่ายโมงครึ่ง
ครึ่งชั่วโมงเองเหรอ
เวลาน้อยแต่กินหนัก
โอ้โห
กินกัน7 คน หมดเหล้าไปกัก โซดา4 ลังเลย
โอ้โหมาอาบกันหรือเปล่า
กัญชา4 เขียง
ครับครับมากัญชามากัญชา
อ๋อเมาเอ้ย เดี๋ยว กินเหล้าผสมโซดามากก็ปวดเยี่ยวบ่อย
ครับเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
เยี่ยวทีก่อน
พี่ครับ
นะ
สุ่มสี่สุ่มห้านี่ตู้โทรศัพท์
ตู้โทรศัพท์
ไม่ใช่ตู้เยี่ยว
ไม่มีคนเห็นก็เยี่ยวในตู้
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับไม่ได้นะ
ตู้โทรศัพท์พอดีเลยเดี๋ยวโทรหาเมียหน่อย
ครับ เดี๋ยว
ฝากเดี๋ยวนะ เหรียญนะ อ้าวไอสัตว์ยังไม่ทันหยอดเลยแดกแล้วเหรอ ให้หยอดก่อนแล้วค่อยแดก เวรกรรมแท้ๆใช่ ทำไมมันงกกันจัง ว้า โทรหาเมียวันนี้ไม่กลับบ้าน รถติด โอ้ย มันหยอดยากหยอดเย็น ทุยทำไมอ่ะ
ฝาเป๊ปซี่
มันก็เท่ากับเหรียญบาทแหละ
มันอยากมากกว่ากัน
เอาเหรียญบาทอ่ะ
เหรียญบาทสิครับ
เหรียญบาทก็ได้ อยู่นะ
ล้วงกระเป๋ามึง
กระเป๋าใคร
กระเป๋ามึง
นี่ไงกระเป๋ามึงอ่ะ นี่กระเป๋ากูนะเนี่ย
อย่างนั้นก็ล้วงกระเป๋ากู
ได้เลย
ไอ้อันเก่านี่
ของเราก็ได้โอเคอยู่แล้ว อย่าเพิ่งแดก โอเค เหรียญ5เลยนะเนี่ย โอเค อ่ะกดให้หน่อย กดให้หน่อย
เบอร์อะไร
456
456
17
17
/8 หมู่ 2ตำบลเสาร้องไห้
เขียนเอาเดี๋ยวผมไปสนีย์ให้
พอติดแล้วเหรอ ฮัลโหล สมเกลิกเหรอ เมียผมชื่อสมเกลิก ฮะทำอะไรเหรอ นั่งกินเหล้า กินเหล้าแล้วทำอะไรอีกเล่นไพ่ตายตายแล้วทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้ การพนันเล่นไปทำไมเล่นไปก็จนจนจนมึงดูผัวมึงนี่เมื่อก่อนใส่สร้อย6 บาทเดี๋ยวนี้หลดเหลือ2.50 บาทแล้วเห็นไหม อีดอกแล้วมึงจะเล่นไปทำไมโถอีเวฟ มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบการพนันทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้โถอีจังไรแม่งหน้าทุบจริงๆเลย
เดี๋ยวผมโทรให้นะ ฮัลโหลฮัลโหล สมเกลิกเหรอคะ มารับผัวทีอีดอก เตะตู้จะพังอยู่แล้ว ไปโทรที่อู่
ผู้ใช้บริการท่านต่อไปฮะ
ทำไมมาโทรตู้กูนี่มีแต่คนที่เหี้ยมาโทรเลยวะเนี่ย อ้าวแล้วมึงจะเยี่ยวยังไงในกางเกงมึงเนี่ย ซิปมึงอยู่ทางไหนเนี่ย
เลิกเยี่ยวแล้ว
โอ้โห เวนกูย้ายตู้ดีกว่า
ย้ายได้ไง
ไปอยู่เมอร์รี่คิงสะพานควายทางนู้นนะมั้ง
ตู้ไปไหนเล่า
ไอ้เหี้ย มุกนี้มี
ไอ้บ้าเนี่ยเล่นอะไรกันไม่รู้
มุกโดดมาด้วยโทษจะหมดเวลาแล้ว
โอ้ยเร็ว
อีกหน่อย
ไอ้จังไรเวลามันเยี่ยวมันเยี่ยวไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เลิกเยี่ยวแล้ว
รูล่าง รูล่าง
โอ้ คนนี้อะไรจมูกใหญ่กว่าปากเอง แดกขี้มูกตัวเอง ตุ๊ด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  ตูด หลง หลง มันเงียบไปวะ โอ้โหแม่งคุ้มไหมหยอดเหรียญเดียวได้6 เหรียญเลย ขอเหรียญเลยขอเหรียญ ตุ๊ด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  เหรอ โอ้ยเอ้ยอยู่หลอกเฉลยกวนตีน เดี๋ยวแม่งโดนเติบแล้วโดนเติบ ไม่เป็นไรเข้าใจอยู่แล้วอยู่หลอกไม่ต้องเรียกเจ็ดแต้มแล้ว โอ้ยสัสนะ แม่งไม่มีคนรับว่ะ
ผู้ใช้บริการท่านต่อไปฮะ
เฮ้ย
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 โทรก่อนดิ
ตามคิวเด้
ตามคิวเหี้ยไหนอะมาก่อนเนี่ย
ก็กูถึงก่อนนะ
กูถึงก่อน
ขอโทรแป๊บเดียว
กูก็แป๊บเดียวเหมือนกัน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไหน
โทรไอสัตว์เอ้ยแป๊บเดียวไอ้เหี้ยมึงอะเด้ไอ้ส้นตีนอะเด้ แม่งเอ้ย
ไปตู้ยาย
ย้ายไม่ได้
โทรก่อนโทรเดี๋ยวโทรก่อน ก็กูจับก่อนนะ
ไม่ทันเวลาเลยฮะเขารอเนี่ย
เดี๋ยวของจริงดังเว้ย
ไม่มีหรอก ใครจะเรียกมา ไม่มี
เอา
ไม่รับมันจะรู้
อะไรอ่ะ
ขอโทรก่อน
อะไร
เป็นโทรแป๊บเดียวนั่นเอง
อะไรกูตัดสินให้อายุเท่าไหร่
28
อายุเท่าไหร่
29
ให้เขาโทรก่อนไอ้เหี้ย
กูจะได้รู้ไอ้เหี้ยโทรศัพท์แม่งโทรตามอายุ ซื้อมือถือแล้วไม่ได้แดก
ก็บอกโทรแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่
รีบไปแล้วกัน
รู้เรื่อง 4เดี๋ยว กดตัวเดียว กดตัวเดียว คนละเหรียญนี่มันคือเหรียญของใครก็ไม่รู้ ต้องให้ถูกเหรียญ 4
ครับสำหรับวันนี้ครับ